I swear to God, man, I'ma make it soon. Silence all the haters as they see us making moves. I do what I want, so I got nothing to prove. Staying motivated, teaching others what to do. I'm staying focused, my mind is open. They start to notice that I'm in motion. There is no potion, you're not just chosen. It takes devotion to stay composed, man. Never stop, never stop, there ain't no time to fall. Try to live, get it up, you got one life to pop.
สำหรับใครที่กำลังมองหา ID เกม RoV คุ้มๆ skin rare สวยๆ ผมแนะนำเพจนี้เลยแอดมินต้น TP7 และเพจนี้ยังมีผู้ติดตามมากถึง 200,000 คน สนใจติดต่อทางเพจได้เลยครับ Khanthep เว็บบริการเติมเกมออนไลน์ที่มีเกมให้คุณเลือกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นเกมมือถือหรือว่าเกม PC อีกทั้งยังมีเกม RoV ที่มีโปรโมชั่นถูกสุดๆ ที่สุดในประเทศไทย สามารถใช้บริการได้แล้ววันนี้ที่ www.khanthep.in.th สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Best Ryouta Channel นะครับผม วันนี้ก็มาอยู่กับฮีโร่ Sephera นะครับแต่เกมนี้ที่ผมหยิบ Sephera มาเนี่ย Sephera มันค่อนข้างที่จะตอบโจทย์กับเวลาที่เราเจอตัวแบบนี้นะ พวกตัวที่มันไม่มีตัว burst อะตัวที่แบบ damage เรื่อยๆอย่างเงี้ย Sephera จะเก่ง มากๆ หรือว่าเก่งกับพวก fighter หรือว่าแท้งทั้งหลายเลยนะครับผมอย่างในเกมนี้เนี่ยตรงกลางมันเป็นมาจ้าครับแล้วก็เป็นแก๊กอีกแก๊กเนี่ยค่อนข้างที่จะเป็นตัวที่เราแบบบูลลี่ได้ง่ายเลยนะ เพราะว่าตัวเราเนี่ยมันมีเดินไวครับผมแล้วมันก็มี stun อีกนะครับ มี skill ในการช่วยเพื่อนด้วยนะครับผม เวลาที่เพื่อนโดนดูดเงี้ยเราสามารถแบบ stun แก๊กได้นะครับ มี skill อมตะนะครับผม คีล่าเนี่ยคือก็จะล้วงเรายากเหมือนกันนะครับ ผมบีบให้นะ ผมบีบเล่นให้นะ ได้ flick นะครับผม เราเอาคนไม่ได้เรามาตี creep ตัวเล็กตรงนี้ได้นะครับ ตีไปเลย เพราะว่าเขากลับบ้านเนาะสำหรับตัวของ มาจ้านะครับ เรียกได้ว่าตอนนี้คู่กลางเราเก่งกว่าเยอะนะครับผมมี Impact กว่าในช่วงต้นเกมครับเลเวล2เนี่ยคู่กลางเราเก่งแล้ว ตัวผมเนี่ยไม่จำเป็นที่ต้องรอเลเวล4ก็ได้นะครับฝั่งนู้นเนี่ยตัวมาจ้าเนี่ยมันก็เก่งนะต้นเกมแต่ว่า damage คงสู้ผมไม่ได้อะมาจ้ามันต้องเก็บแตกก่อนอะ พยายามหลบดึงแกกให้ได้ครับผม โอเคแล้วก็เข้าไปป่วนต่อแล้วเอนโซเวียงไหม เกี่ยวได้แบบนี้เวียงกลับมามาจ้าไม่มี flick แล้วนะครับตายแน่นอน ตาย first blood ครับผม ไหลต่อไปที่ แก๊กครับแล้วแก๊กกำลังจะดึงครับแล้วดึงแล้วด้วยครับผมตรงนี้เวียงกลับมาครับกด1แล้วตี double kill skill 1ของ Sephera เนี่ยพยายามกดแล้วก็กดตีด้วยนะครับ เพราะว่ามันจะมีโบนัส damage เพิ่มเติมมานะ เขาตีตัวเล็กปะ เราเอาได้นะ ผมต้องระวังคีร่าเหยียบส่วน
I want to see the edge of the universe.
สวยอย่างนี้ตายครับ
Explore more unknown places and planets.
เอ๊ะ เราเล่นเว็บบนต่อเลยนะครับผม
Yeah.
เราสามารถบีบให้ เยน่าเคลียร์ creep ไม่ได้นะ
The galaxy
บีบเล่นครับไม่ให้ เขาได้ creep wave นี้โอเคสวย ใส่สุดไงแล้วใส่สุดไง เคลียร์ creep ไปหนึ่ง wave ครับโอ้โหเรียกได้ว่าแบบ
My melodies,
เข้มปัดตอนนี้
voice, and ideas will spread farther and farther.
ทีมเรา กดดันแบบสุดๆอ่ะ เนี่ยถ้าเกิดคู่กลางมันชนะแล้วเราแบบ เดินเกมได้อ่ะมันจะมี Impact มากๆเลย จำได้ว่าเขาไม่มี flicker นะโอเคแต่ว่ามี ulti นะครับก็ปล่อยไป กดดันเรื่อยๆแค่ทำให้มาเจ้ามาใช้
Endless
ulti ได้เรื่อยๆแบบนี้ก็เล่นยากแล้วครับผมแก๊กอยู่ขวานะ เกี่ยวแก๊กมาได้โอ๊ยเอ้าทำไมตัวมันอยู่นี่วะเนี่ยโดนดึงพอดีมั้ง ปกติครับผม
Compose the paths of stars.
ตายเหอะ ตายเหอะโอเคสวย
Stars,
โอ้
sing.
โอ้โดนป้อมยิงมาด้วย
Resonance strings.
ผมมาครับผม stun เข้าไปหนึ่งตัว เดินถอยออกมาครับ แก๊กดูดแล้ว ก็กดหนึ่งแล้วก็ตี
Resonance strings.
stun กดหนึ่งแล้วตี
Endless echoes.
กดหนึ่งแล้วตี
Resonance strings.
อุ้ยเพื่อนเราตาย
Stars,
ไม่ถึง โอ้แล้วผมคนเดียวไง สวนด้วย ulti
Resonate with the rhythm of the universe.
ตี หนึ่งตี
Endless
โอเค <laughs> ฮึบเป็นเท่านี้แหละ ผมรู้สึกว่าเน็ตผมช่วงนี้เน็ตผมแบบห่วยมากเลยนะทุกคน คือถ้าคลิปมันกระตุกเนี่ยผมต้องขออภัยจริงๆนะครับ ผมได้ไขผมได้ไขผมได้ไข
Stars, sing.
วิ่งขึ้นไป ตีต่อ ไหวครับไหวถ้ามันแค่แก๊กอะนะแล้วผมยังมีติไล่ลำครับแล้วเพื่อนเข้ามาช่วย โอ้เพื่อนฮิวให้ด้วย
Flows because of you.
โอ้ยผมฮึบอยู่ รอดรอดรอดทุกคนเรารอดว่ะ <laughs> เทเฟล่าเนี่ยมันมี passive ที่มันฮิวตัวเองด้วยนะครับผมไม่สิมันจะฮิวตัวที่เลือดน้อยที่สุดนะครับที่อยู่ใกล้ๆนะ
Stars, sing. Resonance strings. I hope my music can discover more unknown sounds,
เคลียร์กลางก่อนเลย ทีมเราตอนนี้คือได้เปรียบจัด
just as it once found my way.
แก๊กดึงครับเรา stun ช่วยโอเคผม stun คิวผมมันออกไวไปหน่อยเกี่ยวกลับมาได้ปะ
Resonance strings.
ได้ flick ครับ เจอฝั่งเราเรียก flick รัวๆ
The galaxy flows because of you.
หลบดึงหน่อย แก๊กเนี่ยเวลาที่เราเดินเข้าไปในระยะที่เขาดึงเนี่ยเขาจะชอบดึงเพราะฉะนั้นเนี่ยเราสามารถแบบเดินเข้าไปล่อดึงได้นะครับผม พอถึงในระยะที่เขาจะดึงได้เนี่ยเราก็หลบนะครับ แต่อันนี้ต้องอาศัยความชำนาญนิดนึงนะเราต้องรู้ว่าระยะไหนที่แก๊กดึงถึงโอ้โห โคตรแรง เลือดครึ่งหลอด หายไปเลย โอเคชิ้นต่อไปเราจะไปที่ มงกุฎนะครับ
The galaxy flows because of you.
แก๊กดึงแล้ว
Resonance. Endless echoes.
เพื่อนเราจะตี dark นะครับส่วนผมเนี่ยจะเล่นกดดันกับเอนโซ
Stars.
แก๊กดูด
Sing.
ผมหลบ แล้วผมโดนปิดผมกวนตีหลบออกมาครับผม
Endless echo. Resonate with the rhythm of the universe.
ถ้าตีแล้วเนี่ยคือจะไม่โดนความเสียหายอะไรเลยนะครับผมหลบการโจมตีทุกอย่างครับ
My melodies,
และออกมาแล้วเนี่ยก็ฮิวนะครับผม
voice, and
ถ้าเป็นฝั่งเราเนี่ยจะฮิวครับแต่ถ้าเป็นฝั่งศัตรูเนี่ยจะลดเลือดนะครับจะทำ damage
Resonance strings.
ตอนเลือดไป
Endless
เจ็บอะผมบอกเลยว่าเจ็บอุ๊ย
Resonance strings.
ปรับ
Endless echoes.
ขอตีหน่อย ขอตีหน่อยตีไม่ถึง
Resonance strings.
ตีป้อมละกัน
Endless echoes.
กด2ใส่
The galaxy flows because of you.
ได้ปะได้อุ๊ย
Endless. Compose the path
หนึ่งแล้วตี
of stars. Stars.
เรียกว่าตายยากนะครับผมตัวเราเนี่ยถ้าเกิดมีเพื่อนรับด้วยนะ แต่ถ้าเกิดแบบเราอันติแล้วไม่มีเพื่อนรับก็ถ้าออกมาแล้วฆ่าเขาไม่ได้ก็คือก็น่าจะตายเองนะครับผม อุ้ยโอ้โหดึงโดนผมด้วย แพนด้าเขาจะให้บูผมปะ ให้ไหม เอ้ยให้นะ <laughs> คนดีจัดคือถ้าเกิดผมมีบูเนี่ยผมอาละวาดเลยผมบอกเลยซาตันครับผมช่วยเพื่อน กดหนึ่งแล้วตีแก๊กตายครับ เพื่อนใส่ไปแล้วกด2วิ่งเข้าใส่มีคีล่านะ และฮิวไป 1,000
Resonance
น่าจบแล้วป่ะ แบบนี้ตาย2คือผมโซนได้นะ ฝั่งนู้นไม่มีแก๊กด้วยคือ ผมว่าเราน่าจะเล่นได้อะ
The galaxy
กดตีแล้วกดตีอะไรกด skill 2วิ่งบีบเลย <laughs> GG ครับผมจบอย่างไวเกมนี้ คือคู่กลางเรา Impact แบบมากๆเลยนะ ในเกมนี้คือเราชนะในเลนมาเสร็จแล้วเราก็แบบไปเดินทำเลนอื่นต่อแล้วก็ทำได้ด้วยนะครับ มันก็เลยส่งผลให้กับแบบทีมจะเล่นง่ายมากๆเนี่ยแหละครับผมถ้าเกิดคู่กลางเรา Impact แบบหยิบตัวมาเล่นด้วยกันได้ง่ายนะครับผมเกมมันก็จะแบบชนะได้ง่ายแบบนี้นะครับ คือตัวเราเนี่ยมันเป็นตัวต้นเกมไงเอนโซก็เก่งแต่เลเวล2ตัวผมก็เก่งตั้งแต่เลเวล2มันสามารถเดินเกมได้ไวตั้งแต่เลเวล2เลยนะครับ แล้วก็เป็น draft ที่ Sephera เนี่ยเล่นง่ายมากฝั่งนู้นแทบจะไม่มี burst เลย อุ damage 45% นะเกือบ 50% เกือบครึ่งทีมเลย damage อย่างเยอะนะครับผมโอเค ก็จะประมาณนี้เนาะสำหรับ ในทางการหยิบ Sephera มาเล่นเนี่ยเราควรจะหยิบมาในเล่น draft แบบไหน ก็คือฝั่งตรงข้ามไม่ได้มีตัว burst ตัว poke เยอะๆเนี่ย Sephera จะเก่งเลยนะครับ สามารถหยิบมาเล่นได้เลยนะครับผมโอเค ก็ขอบคุณทุกคนมากๆที่ดูคลิปนี้กันจนจบนะครับ ถ้าเกิดใครชอบก็ฝากกดไลค์กันด้วย หรือว่าใครที่ดูกันมานานแล้วยังไม่ได้กดติดตามก็ฝากกดติดตามให้กันด้วยนะครับผมถ้าเกิดใครอยาก support กันเนี่ยก็สามารถสมัครสมาชิกหรือว่าจะกด Super Thanks เข้ามาก็จะขอบคุณมากๆเลยนะครับสำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมบ๊ายบายครับ